สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูไร่มัน เหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาถ่ายบรรยากาศไร่มันให้ เอฟ ซี ดูค่ะงามงามค่ะพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวกุมพันจะถ่ายต้นมันให้ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้นะกิ่งก้านสาขาโอ้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งค่ะพี่น้องกว่า หนาปึ๊ดเลยค่ะ กุลิศขาสวัสดีค่ะ
ครับ
หูนกุลิศเสือสีส้มอยู่พอแบกบักจกอยู่พอพี่น้อง แบกจอบอยู่นั่นเนี่ยค่ะ คุมพันกับมาสะออนมันค่ะงามลาย สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พา เอฟ ซี มาดูมัน พี่น้องเบิ้งกว่างามงาม สุดๆเลยค่ะ ดูค่ะแต่ละต้น ปาด งามหลายกำลังแตกหัวค่ะพี่น้อง โอ้ต้นนี้ใบนี้เป็นยังไงเนี่ย ลมพัดก็ ลมพัดก็ใบหักแล้วค่ะเพราะว่า เพราะว่าเขาอวบมากค่ะนี่ค่ะ อวบมากเลยค่ะนี่ค่ะปาดพี่น้องเบิ้ง ดูยอดมันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ต้องระมัดระวังเวลาเดินผ่าน นี่ค่ะ สวยจังเลยลูก สวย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  บางต้นก็เล็กเกิดเกิดทีหลังเพื่อน ตามให้ทันนะลูกนะ ตามให้ทันเพื่อนนะ ตามทันอยู่ค่ะ เดี๋ยวกุมพันถ่ายให้ดูทางโน้นค่ะ โน่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พูดหน่อยพี่น้องเบิ้งพุ่น โอ้ลมพัดผิวไหว โอนเอ็นไปตามแรงลมเลยค่ะใบมันนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ป๊าดอย่าพัดแรงนะคะ สวยค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ทางนี้ก็ดูท้องฟ้าค่ะนี่ค่ะท้องฟ้า พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินหรอกค่ะยังไม่รับขอบฟ้า แต่ว่าจะมีเมฆมาบังค่ะไม่ค่อยมองเห็นพระอาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็น แสงสว่างนิดนึงแต่ว่าไม่เห็นดวงอาทิตย์ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อค่ะทหารหารก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารหารรั้วของชาติไทยให้ตลอดปลอดภัยนะคะแล้วก็ ประชาชนที่อพยพลี้ภัยก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเช่นกันค่ะคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเด้อค่ะสาธุค่ะ ให้ตลอดปลอดภัยทุกนาย ทหารกล้าของเรา ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเลยค่ะ อากาศก็เย็นสบายค่ะพี่น้องยามแมลงเย็นเย็น มาอยู่น้ำทงให้ทงนาอยู่น้ำให้มันนี่แหละค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ